ใครที่อยู่คอนโดหรือว่าหอพักนะครับห้องไม่ใหญ่มากเนี่ยผมเชื่อได้ว่าขี้เกียจทำความสะอาดกันหลายคนแน่นอนเหมือนผมนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีหุ่นยนต์ถูพื้นดูดฝุ่น deebot mini ตัวเล็กๆนะครับแต่ทำความสะอาดได้เหมือนรุ่นพี่เป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับเจ้า ecovacs deebot mini นะครับมันเป็นหุ่นยนต์ถูพื้นดูดฝุ่นจากทาง ecovacs นะครับเอาจริงๆผมเคยรีวิวของทาง ecovacs ไปหลายรุ่นมากๆ แล้วก็ยังได้ใช้งานอยู่ในทุกวันนี้นะครับซึ่งทุกตัวที่ผมได้ใช้งานอยู่เนี่ยยังไม่มีตัวไหนเสีย ยังไม่มีตัวไหนพัง ยังไม่มีตัวไหนส่งเคลมเลยนะครับถือว่าอายุการใช้งานเขาค่อนข้างทนทานพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเอาจริงๆรุ่นนี้ได้ไปงานเปิดตัวที่ต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้เอามาลองใช้งานอยู่ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับได้ลองใช้งานได้ลอง test ได้ลองอะไรต่างๆรู้สึกว่าแอบชอบมากๆสำหรับเฮ้ยบ้านเล็กๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ทาวน์โฮมคนที่อยู่คอนโดนะครับหรือว่าคนที่อยู่แฟลตต่างๆเนี่ยห้องจะไม่ได้ใหญ่มากของจะค่อนข้างเยอะหุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปดูดทำความสะอาดในซอกได้ใช่ไหมแต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวมันเล็กนิดเดียวครับแถมมาพร้อมกับหูหิ้วด้วยอารมณ์เหมือนกับว่าซื้อหุ่นยนต์ตัวเดียวแล้วเวลามีห้องนอนหลายห้องเนี้ยยกไปวางในห้องและกดให้มันทำความสะอาดอันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากนะครับซึ่งเจ้าตัว ecovacs deebot mini ตัวนี้เนี่ยมันมีความใหญ่เพียงแค่ ยี่สิบแปดจุดหก เซนเท่านั้นถือว่าตัวเล็กมากๆและก็ในส่วนของตัว station ของเขานะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใหญ่เลยนะครับ station ของเขาจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า เซนนะครับใช้พื้นที่วางอารมณ์แบบไม้บรรทัดสองอันวางให้มันเป็นตีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนิดเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของแรงดูดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันอาจจะดูดไม่แรงเหมือนรุ่นพี่แต่แรงดูดแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับเพราะว่าไอตัวช่องดูดตรงนี้นะครับเขามีแรงดูดถึง เก้าพัน พี เอ ด้วยกันนะครับแล้วก็ไอตัวผ้าถูของเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบของผ้าแบบหมุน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 นะครับตอนนี้เราเห็นว่าโหมันมีคราบสกปรกอะไรต่างๆอยู่ไม่ต้องตกใจเพราะผมไป test โหดมานะครับไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศเศษฝุ่นหรือว่าจะลองปีนธรณีประตูแล้วก็หลบสิ่งกีดขวางอะไรต่างๆเนี่ยลอง test มาอย่างดีแล้วว่าตัวนี้นะเฮ้ยมันทำงานได้ค่อนข้างโอเคมากนะครับก็อย่างแรกเลยผมขอพามาดูดีไซน์กันก่อนละกันตัวเครื่องตัวมินิตัว station รอบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นลูกเล่นครั้งแรกของเจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลายๆยี่ห้อที่ทำออกมาเนี่ยส่วนมากก็จะมีอยู่แค่สองสีสีขาวกับสีดำแต่เจ้าตัว deebot mini ตัวนี้นะครับไอตัวแท้งน้ำด้านบนตรงนี้เขามีอะไหล่ขาแยกด้วยนะอารมณ์แบบว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนสีสามารถซื้อสีอื่นๆมาเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เขามีทั้งหมดห้าสีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีส้มสีเขียวซึ่งอันเนี้ยจะเป็นสีฟ้าที่ติดเครื่องมาถ้าคุณอยากจะซื้อเปลี่ยนอะไรเงี้ยถังหนึ่งไม่ถึงพันบาทสามารถไปหาซื้อตามออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ราคาเครื่องตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยป้ายยาตั้งแต่ต้นๆราคาไม่แรงปกติผมรีวิวเนี่ยตัวละ สามหมื่น สี่หมื่น สองหมื่น อะไรใช่ไหมครับตัวนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เวลาคุณซื้อจริงอ่ะมีโค้ดส่วนลดเก็บนู้นเก็บนี้เก็บนั้นนะครับได้ในราคาไม่ถึง หมื่น บาทนะครับอยู่ แปดถึงเก้าพัน บาทอยู่ประมาณนี้ราคาถือว่าค่อนข้างดีนะครับและถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดีไหมมันโอเคไหมสำหรับ stand ตัวนี้นะครับเรื่องของการซักผ้านะครับตัวแท่นตัวนี้สามารถซักได้นะครับโดยการซักของเขาเนี่ยจะเป็นการซักด้วยน้ำอุณหภูมิปกติจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการอบลมร้อนเพื่อให้ตัวผ้ามันแห้งนะมันไม่มีกลิ่นอับนั่นเองครับโดยลมร้อนที่เขาจะอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวกเชื้อลงเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เกิดกับตัวผ้าถูนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทิ้งขยะนะครับตัวแท่นตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีถุงขยะให้เหมือนกันนะครับจะอยู่ที่ช่องด้านหน้าตรงนี้แค่คุณดึงออกปั๊บตรงนี้ครับเขาก็จะมีถุงเก็บขยะถามว่าไอ้ตัวถุงตัวนี้ใช้งานรุ่นเดียวกับรุ่นพี่ไหมเป็นถุงแบบเดียวกันรุ่นเดียวกันไซส์เหมือนกันเลยนะครับก็สามารถเก็บฝุ่นได้ประมาณสามเดือนด้วยกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝุ่นภายในบ้านว่าของคุณเนี่ยเยอะหรือเปล่าถ้าฝุ่นเยอะก็อาจจะสองเดือนถ้าฝุ่นไม่เยอะอาจจะครึ่งปีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าฝุ่นภายในห้องของเราเยอะไหมถ้าสมมติคุณเลี้ยงสัตว์อาจจะต้องเปลี่ยนทุกๆสองเดือนแต่ถ้าสมมติบ้านคุณไม่ได้เลี้ยงสัตว์ไม่ค่อยมีคนเข้าออกเยอะแยะครึ่งปีหรือปีหนึ่งบางทีถุงนี้ยังเก็บพอเลยครับและถุงตัวนี้นะครับถ้าสมมติคุณอยากจะ reuse เนี่ยคุณสามารถเอาถุงตัวนี้เนี่ยไปเทฝุ่นทิ้งทำความสะอาดแล้วก็นำกลับมาใช้ต่ออีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแต่ว่าไอ้ถุงตัวนี้ราคามันไม่ได้สูงนะครับทีนี้ในส่วนของตัว station เนี่ยผมได้ลองรีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ECOVACS เนี่ยเขาก็พัฒนาเรื่อยๆโดยเฉพาะในส่วนของตัวถาดซักผ้าตัวนี้ครับไอ้ตัวถาดตัวนี้ถามว่ามีความสำคัญไหมมีคือรุ่นแรกๆตั้งแต่สมัยก่อนหน้าที่ผมเคยรีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอ่ะหนึ่งปัญหาเวลาที่ใช้งานจริงก็คือไม่สามารถทำความสะอาดตัวแท่นซักผ้าได้ครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวเวลาที่เขาซักเนี่ยเขาจะไม่ได้ซักอยู่บนถาดครับเขาจะซักอยู่ไปบนตรงเครื่องตัวนี้ครับและเครื่องตัวนี้เนี่ยมันห้ามโดนน้ำเราก็ต้องหาผ้าชุบน้ำหมาดอะไรต่างๆมาค่อยๆเช็ดทำความสะอาด ECOVACS เขาก็เลยทำถาดตัวนี้ออกมานะครับไอ้พวกฝุ่นเศษสกปรกอะไรต่างๆก็แล้วแต่เวลาที่มันซักผ้ามันเหลือเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ในถาดแล้วไอ้ถาดตัวนี้คุณก็สามารถถอดออกไปล้างได้ทำความสะอาดได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวจุดๆๆไอ้พวกนี้เวลาที่ซักผ้ามันก็จะหมุนๆเหมือนกับการขยี้ผ้านะครับอันนี้ถือว่าดีและตอบโจทย์ไม่หกเลอะเทอะในส่วนของตัวแท่นเลยนะครับอันนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนี่ใส่อยู่ในแท่นแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เราสามารถถอดได้นะครับถ้าสมมุติแบบเดินบ่อยๆมันจะมีพวกคราบฝุ่นอะไรต่างๆมาติดสามารถถอดไปล้างได้พอถอดไปล้างเสร็จคุณก็สามารถกลับมาใส่ตรงนี้ได้ครับนี่ เรียบร้อยนะครับสามารถติดตั้งใส่นำกลับเข้าไปได้ก็เรียกได้ว่าการทำความสะอาดเนี่ยทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับทีนี้เรามาดูไอ้ตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นกันดีกว่าตัวจิ๋วๆแค่นี้เขามีก้านยกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีช่องเล็กๆช่องหนึ่งครับเป็นช่องถังเก็บฝุ่นนะครับก็ถ้าดึงออกมาปั๊บบอกตรงอย่างกับของเล่นนี่มันจะเป็นตัวถังเก็บฝุ่นเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิลเตอร์มันจะอยู่ทางด้านบนนะครับตัวฟิลเตอร์ตัวนี้คุณก็สามารถเอาไปถอดทำความสะอาดอะไรต่างๆได้นะครับถามว่าล้างได้ไหมตัวนี้นำกลับไปล้างใช้งานใหม่ได้แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเนื่องจากว่าไอตัวกรองฝุ่นมันเป็นแบบ HEPA นะครับเนื่องจากว่ามันจะกรองค่อนข้างละเอียดมากๆถ้าเกิดเอาไปล้างจริงๆต้องตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็เขาจะมีในส่วนของตัวฟองน้ำอะไรต่างๆอีกหนึ่งชั้นนะเพื่อ เป็นการกรองฝุ่นระดับใหญ่ๆก่อนทำให้ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับอ่ะใส่กลับเข้าไปอันนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายถังเก็บฝุ่นมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงเพราะว่าตัวปริมาณห้องมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็สามารถใส่กลับเข้าไปแล้วก็ดันล็อกปุ๊บเรียบร้อยปิดตัวฝา ไงอย่างกับของเล่นครับแต่อันนี้ใช้งานได้จริงนะในส่วนด้านล่างตรงนี้มีตัวผ้านะครับที่เอาไว้ถูพื้นจำนวนสองตัวด้วยกันตัวนี้เราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ตัวนี้เขาจะเป็นระบบแบบเขาเรียกว่าอะไรแม่เหล็กเนี่ยเราสามารถถอดออกได้แล้วก็เปลี่ยนนะครับถอดออกได้ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับตัวแปรงตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแปรงแบบรูปตัว V นะครับถามว่าตัว V shape มันมีดีอะไรนะครับหนึ่งเลยเขามีผลพิสูจน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการทำแปรงในรูปแบบตัว V เนี่ยมันจะช่วยลดการพันของเส้นผมเวลาที่มันดูดเจอเส้นผมอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเข้าไปในถังเก็บฝุ่นทันทีนะครับทำให้ไอ้แปรงตัวนี้ไม่ติดในส่วนของตัวเส้นผมนะครับแต่ถามว่าถ้าสมมติเจอเศษสิ่งสกปรกเยอะๆมันก็อาจจะมีคราบแบบติดอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยผมไปดูดซอสมะเขือเทศมามันก็มีเราอาจจะต้องทำความสะอาดเครื่องแต่ถ้าสมมติบ้านคุณไม่ได้แบบมีของกินหกเลอะเทอะอะไรขนาดนั้นเครื่องนี้เอาอยู่แน่ๆนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เขาจะมีแปรงปัดฝุ่นนะครับไอตัวแปรงปัดฝุ่นตัวนี้ดีมากๆตอนที่ได้ลอง test ใช้งานจริงพร้อมทั้งตอนถูนะครับถ้าลองดูดีๆตอนที่มันอยู่ขอบอะตัวเครื่องมันจะบิดแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอารมณ์เหมือนแบบคนขับรถแล้วก็ drift รถเล่นคนขับรถแล้วก็ drift รถเล่นน่ะเพื่อที่จะให้การถูชิดกำแพงเนี่ยมันถูได้แบบชิดมากที่สุดแล้วก็การปัดแปรงตรงนี้มันจะปัดได้แบบอ่าแนบกำแพงมากที่สุดดึงฝุ่นตามขอบกำแพงออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมรู้สึกชอบตัวนี้มากๆเลยก็คือในเรื่องของเสียงรบกวนเพราะปกติเวลาที่ผมรีวิวตัวใหญ่เนี่ยผมก็จะปรับโหมดให้แรงที่สุดใช่ไหมเสียงรบกวนจะค่อนข้างดังนิดนึงถ้าสมมติมันเดินผ่านตรงคนที่นั่งกันอยู่เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างรบกวนพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่พอเป็นเครื่องเล็กตัวนี้ผมบอกเลยนะครับเสียงเบามากๆครับดังสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเดซิเบลนะครับเรียกว่าเบากว่าแบบตัวใหญ่ๆมากๆนะเหมาะสำหรับใช้งานในขณะแบบหลับอยู่นอนพักผ่อนอะไรเงี้ยสามารถให้เครื่องมันสามารถทำงานได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการกีดขวางนะครับอันนี้ต้องบอกเลยผมลองวางพวก station วางของวางวัตถุอะไรต่างๆตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันหลบได้ค่อนข้างดีนะลดการชนนะครับแล้วก็การเดินการทำงานเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลมากๆถ้าลองดูดีๆเครื่องเล็กค่อนข้างได้เปรียบสำหรับบ้านที่เล็กแล้วก็มีของภายในบ้านค่อนข้างเยอะเพราะพอตัวมันเล็กอ่ะมันใช้พื้นที่ในการเดินเล็กมากซอกเล็กๆมันสามารถเข้าไปได้หมดนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆซึ่งอันเนี้ยเป็นการทดสอบที่แบบผมไปลองมาแบบง่ายๆใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูในแอปพลิเคชันมือถือกันดีกว่านะครับว่ามันมี setting อะไรได้บ้างและเดี๋ยวเราจะไปลอง test การทดสอบใช้งานจริงกันดูไปดูกันครับ ในตัวแอปพลิเคชันนะครับเขาก็จะเหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับเราสามารถ add หลาย ๆ เครื่องเข้าไปในแอปได้นะครับแล้วก็ถามว่าเครื่องนี้ตั้งค่าอะไรได้บ้างอ่ะกดเข้ามาดูกันนะครับอันนี้เป็นห้องที่ผมจำลองไว้ห้องเล็ก ๆ นะครับก็คือเอาไม้กั้นไว้เพื่อตีให้มันเป็นห้องแต่จริง ๆ เนี่ยเราสามารถให้ในแอปเนี่ยตีกรอบได้นะครับบันทึก mapping ได้ไม่จำเป็นต้องวางกรอบแบบผมก็ได้นะครับทีนี้เราทำอะไรปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับนี่ครับดูดฝุ่นและถูพื้นแรงดูดผมจะปรับสูงสุดไว้ อัตราการไหลของน้ำผมจะปรับสูงสุดเอาไว้นะครับแล้วก็ความเร็วในการทำความสะอาดเนี่ยมันจะมีแบบเร็วกับมาตรฐานนะครับถ้าสมมติทำความสะอาดแบบมาตรฐานเนี่ยมันจะเดินแนวนอนเสร็จแล้วก็จะเดินแนวตั้งแต่ถ้าสมมติทำแบบเร็วเนี่ยมันจะเดินแค่ทิศทางเดียวก็อาจจะแนวนอนฝั่งเดียวนะครับเพื่อให้มันจบการทำงานถ้าคุณอยากจะเอาสะอาดที่สุดเลือกแบบมาตรฐานนะครับทีนี้การตั้งค่า deebot ครับเข้ามาในส่วนของตรงนี้ครับก็จะมีลำดับการทำงานกลับไปทำความสะอาดต่อถ้าสมมติแบตเตอรี่มีเท่านี้ห้ามรบกวนสามารถตั้งได้นะครับหรือว่าจะเพิ่มแรงดูดบนพรมถ้าบ้านคุณมีพรมแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้เดินเข้าไปที่พรมนะครับสามารถเพิ่มให้มันดูดแรงขึ้นได้ด้วยเอออันนี้ก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็นอกเหนือจากในส่วนของตรงนี้นะครับถามว่าทำอะไรได้อีกเทียบสถานีแล้วปุ๊บ ทำอะไรครับ ดึงฝุ่นไปทิ้งครับหรือทำความสะอาดผ้าถูม็อบครับหรือจะถูพื้นให้แห้งก็คืออ่าอบผ้าให้มันแห้งอะไรเงี้ยเราสามารถ setting ตั้งค่าได้นะครับหรือเราอยากจะตั้งค่าละเอียดด้านบนตรงนี้ก็จะมีบันทึกการทำความสะอาดนะว่าเราเคยใช้งานทำความสะอาดไปวันไหนกี่นาทีพื้นที่เท่าไหร่บ้างนะครับหรือเราอยากจะตั้งเวลาเลือกภาษาอยากให้ตั้งค่าเสียงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถตั้งได้หมดผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เลยทีนี้อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการทำความสะอาดของเจ้าหุ่นจิ๋วตัวนี้เนี่ยมันสะอาดแค่ไหนไปดูกันครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น station นะครับแผนที่ที่เราจำลองห้องเอาไว้เล็กๆนะครับผมมีการกองเศษฝุ่นไว้วางของอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยนะครับกดเครื่องทำความสะอาดปั๊บอย่างแรกเลยสิ่งที่ผมเห็นคือหุ่นยนต์มันเหมือนมันมีกล้อง detect เศษฝุ่นก่อนถ้ามันเจอตรงไหนที่สกปรกมากๆครับมันจะพุ่งตรงเข้าไปดูดเศษฝุ่นตรงกองนั้นก่อนหนึ่งรอบนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ดูดรอบแรกเนี่ยมันไม่เกลี้ยงนะครับมันแบบเฮ้ยยังมีเศษฝุ่นต่อนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวหุ่นยนต์ครับมันก็จะเดินตามแนวเส้นขอบไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่มันเหมือนกับเก็บ map นะครับก็เดินเก็บขอบปัดฝุ่นออกมาให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บต่อจากนั้นเขาก็จะเดินเป็นแนวขวางครับเดินไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นว่ามันไปเก็บเศษฝุ่นซ้ำที่เดิมอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับแต่ตรงนี้ถ้าลองมองดูดีๆมันยังไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอหลังจากที่มันทำแนวนอนเสร็จปุ๊บมันทำการเดินแบบแนวตั้งต่ออีกหนึ่งรอบไถไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับที่เขาจะเก็บเศษฝุ่นทั้งหมดแล้วก็เก็บคราบที่พื้นจนสะอาดเอี่ยมอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันสามารถถูได้สะอาดเหมือนกับตัวรุ่นพี่รุ่นใหญ่เลยทีนี้อีกหนึ่ง station นะครับผมอยากจะลองกับซอสมะเขือเทศนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ผ้าถูจิ๋วๆตัวนี้มันจะถูสะอาดหรือเปล่าผมก็เลยเหยาะซอสมะเขือเทศลงไปนะครับผมแล้วก็ให้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยเดินไปทำความสะอาดตัวหุ่นยนต์เนี่ยครับเขาก็จะเดินไปที่กองซอสมะเขือเทศนะครับทำการเดินแล้วก็ถูไปเรียบร้อยซึ่งผมบอกเลยครับว่ารอบแรกเนี่ยมันไม่สะอาดนะครับมันจะเห็นว่ามันมีคราบซอสเนี่ยกระจายกว่าพื้นที่เดิมที่มันเกาะอยู่ด้วยซ้ำนะเพราะว่าตัวผ้ามันจะเปื้อนใช่ไหมแต่หุ่นยนต์ตัวนี้ครับเขายังไม่ลดละความพยายามครับเขาทำการแบบเดินถูดูดฝุ่นเดินถูดูดฝุ่นเดินถูดูดฝุ่นไปไปมามาไปไปมามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาจะเหมือนกับมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เช็คว่าไอ้ตัวพื้นเนี่ยมันสะอาดหรือยังนะครับถ้ายังไม่สะอาดมันก็เหมือนกับเดินแล้วก็ไปถูซ้ำๆเดินแล้วก็ไปถูซ้ำๆนะครับจนพื้นตรงบริเวณนั้นเนี่ยซอสมะเขือเทศ หายจนซอสมะเขือเทศจบจนซอสมะเขือเทศเก็บจากพื้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะทำการกลับไปซักผ้านั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าเฮ้ยไอระบบถูแบบนี้มันจะเป็นการใช้ผ้าปั่นถ้าเกิดคุณลองถูแล้วหนึ่งรอบรู้สึกว่ามันยังไม่สะอาดจริงๆคุณสามารถให้ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้กดออกมาทำความสะอาดซ้ำอีกหนึ่งรอบได้เลยนะครับพอรอบที่สองเนี่ยผมการันตีว่ามันจะสะอาดมากกว่ารอบแรกแน่นอนครับและทีนี้ครับ station ที่สามที่ผมอยากจะรู้นะครับก็จะเป็นการหลบสิ่งกีดขวางนะครับ station นี้เนี่ยผมจะวางสิ่งของไว้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเจ้าตัว deebot mini ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าเขาจะมีการเดินหลบซ้ายเดินหลบขวาไม่ใช่ว่าเดินชนสิ่งกีดขวางแล้วเดินหนีนะครับแต่ถามว่ามันหลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมตีให้สัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีการเช็คมีการส่งตัว lidar เข้าไปนะครับแล้วก็เฮ้ยถ้าเกิดมันโดนวัตถุเนี่ยมันจะแบบแค่สะกิดสะกิดขอบสะกิดสะกิดขอบมันไม่ได้ถึงขั้นชนจนแบบกระเด็นกระดอนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าการหลบสิ่งกีดขวางเนี่ยได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับในส่วนของเจ้าตัวหุ่นยนต์มินิตัวนี้ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยพอมันเป็นห้องคอนโดอ่ะปกติมันก็จะมีประมาณสองห้องหรือสามห้องใช่ไหมมีห้องนอนถ้าเกิดเราเปิดประตูทิ้งไว้แล้วมีธรณีประตูเตี้ยๆอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเดินข้ามได้หรือเปล่าผมก็เลยหาตัวฉากไม้ที่แบบเวลาแพ็คในกล่องมามันจะมีแถมผมก็เลยมาวางนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถปีนได้ถึงสิบเจ็ดมิลลิเมตรผมก็ลองวางดูนะครับเฮ้ยหุ่นยนต์ตัวนี้มันสามารถปีนข้ามธรณีประตูได้จริงนะครับดังนั้นใครที่แบบว่ามีสองห้องนอนสามห้องนอนอะไรเงี้ยในห้องคอนโดหุ่นยนต์ตัวนี้ขอแค่เปิดประตูทิ้งไว้เขาสามารถเดินข้ามไปได้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า ecovacs deebot mini ตัวนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเฮ้ยมันเหมือนรุ่นพี่ทุกอย่างถอดแบบลงมาให้เล็กลงนะครับแรงดูดอาจจะโดนหารสองเพราะว่ารุ่นพี่เงี้ยแรงดูด หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่น รุ่นนี้ เก้าพัน ถามว่ามันยังดูดพอไหมมันดูดพอนะครับและในเรื่องของแทงน้ำเนี่ยมันใช้งานเพียงพอไหมอันนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าไอ้แทงน้ำที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเล็กกว่ารุ่นอื่นแต่ห้องเนี่ยเราก็ไม่ได้ใหญ่พอห้องมันไม่ได้ใหญ่มันก็ไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับแต่เครื่องใหญ่ๆที่เขาให้แทงน้ำใหญ่ๆมาเพราะว่าห้องมันใหญ่มันใช้น้ำเยอะอันนี้ก็เรียกว่าเขาให้มาเหมาะสมแล้วกันก็แทงหนึ่งทำความสะอาดภายในห้องคอนโดได้แบบสบายๆดีไม่ดีก็ประมาณสักห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งมาเติมน้ำทีหนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ห้องนะครับแล้วก็มันยกง่ายมันแบบถอดออกมาทั้งชุดถังเดียวเลยไม่ต้องแบบแบกสองถังแล้วก็เอาไปทำความสะอาดเอาไปล้างอะไรต่างๆได้ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนสีก็มีสีด้วยสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีส้มสีเขียวลองเลือกกันดูนะครับส่วนราคาผมมองว่าค่อนข้างเป็นมิตรไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทในการซื้อจริงนะครับใครสนใจก็ไปลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ